สวัสดีครับทุกคนพบกับผมพลอยวันทัวร์โต้อีกแล้วนะครับ แล้วคันนี้ GLS สามห้าศูนย์ ดีเซล โฟร์ แมติก ปี สองพันสิบหก คันนี้ บางคนนะครับดูรีวิวคันนี้มาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องตกใจไปวันนี้มีแคมเปญพิเศษนั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้ใครที่เคยดูคลิปนี้นะครับในราคา สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้ววันนี้นะครับผมมีส่วนลดไปเลยนะครับ หนึ่งแสน บาทเหลือเพียงแค่ สองล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูdetail และรายละเอียดของเขาอีกทีกันดีกว่านะครับว่าจะสวยแค่ไหนครับด้านหน้าเลยนะทุกคนกริลกระจังหน้าแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น AMG นั่นเองนะทุกคนแล้วตัวนี้นะครับมีไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ แอล อี ดี Intelligent Light System และดูลูกลูกค้าเก่านะครับนี่รักษารถดีมากๆเลยนะไฟ Daytime Running Light นะครับไม่มีเหลืองเลยนะแล้วด้านล่างเนี่ยนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่ต้องมีไฟตัดหมอกแล้วนะครับเพราะว่าไฟ แอล อี ดี Intelligent Light System เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับตัวนี้มีกล้อง Bird Eye View มาให้นะครับสามร้อยหกสิบองศาเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยหกจุดด้วยกันนะครับแล้วด้านข้างเนี่ยให้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเก้าห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด เป็นยาง Continental นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สองนะครับแล้วตัวนี้เป็นล้อแม็กอลอย AMG นะขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วบอกได้เลยว่าแจ่มมากๆแล้วโช้คนะครับปีกนก service มาแล้วเรียบร้อยนะครับปีกนก service มาแล้วนะโช้ค service มาแล้วนะครับตัวนี้เป็นโช้คถุงลมนั่นเองใครอยากรู้นะครับรายละเอียดต่างๆนะฮะติดต่อผมด้านล่างนี้ได้เลยนะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี มาให้คันนี้มีหลังคา panoramic นะครับซันรูฟนะแล้วตัวนี้นะครับประตูเป็น soft close นั่นเองตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่ตัวท็อปนะครับของตัว GLS แล้วตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะครับไม่ใช่ไฟฟ้าด้วยนะเป็นดีเซลล้วนๆเลยนี่แผงข้างสวยแบบนี้นะครับมี Memory Seat มาให้สาม mem ด้วยกันนะครับเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon สวยๆแบบนี้เลยทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าแหมในราคาป้ายแดงเนี่ยสูงถึงหกล้านบาทเลยทีเดียวนะแล้ววันนี้ขายเพียงแค่สองล้านกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วดูดิ ประตูด้านหลังนะครับใหญ่มากไม่มีริ้วรอยนะครับผมการันตีนะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อส่วนซากกองใหม่แน่นอนนะครับมีแอร์ตรงเสา B-pillar มาให้เรียบร้อยดูดิเนียนๆสวยๆนะครับกริบเลยแล้วเรามาดูด้านหลังกันหน่อยด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะครับแล้วก็มี shark fin มาให้นะครับแล้วก็สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกด้านหลังมาให้เป็น แอล อี ดี ตัวนี้ด้านหลังนี่มี parking sensor มาให้อีกหกจุดด้วยกันเพราะฉะนั้นคันนี้มี parking sensor ถึงสิบสองจุดด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะและตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนี่ดูดิน็อตฝาโปรงไม่ขยับนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลย นะสวยกริบนะครับแล้วพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยทุกคนถ้าเกิดนั่งในผู้โดยสารเนี่ยนะครับครบเจ็ดที่นั่งนะครับก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระประมาณนี้ก็ประมาณร้อยกว่าลิตรเท่านั้นเองไม่เยอะมากนะครับแต่ว่ามีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านล่างให้เล็กน้อยตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะครับตัวนี้เป็นยางเดฟนะทุกคนยางอะไหล่ไม่เคยได้ใช้ด้วยนะครับและตรงนี้เป็น first aid นั่นเอง นี่อ่าเป็นไงตัวนี้ก็ค่อนข้างจะครบใหม่มากๆนะครับแล้วตัวนี้ฝาท้ายไอผู้โดยสารตอนที่สามนะครับเขาปรับเป็นไฟฟ้าด้วย มีช่อง power outlet มาให้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้พอพับแล้วเนี่ยมันเรียบเป็นแฟลตเลยใช่ไหมเห็นไหมว่ามันเรียบเป็นแฟลตนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้นั่ง เจ็ด คนนะครับ ก็ราวๆประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ลิตรเลย ก็ถือว่าใหญ่มากๆนะครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระของ GLS คันนี้ดูดิ นี่เป็นไง ฝาท้ายปิดเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ โฟร์เมติก นะ ตัวนี้ ตัวนี้มี AdBlue นะครับ ก็สามารถเติม AdBlue นะนี่สำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่า AdBlue เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ก็มีหน้าที่ พ่นลงไปในตัวน้ำมันตัวหัวฉีดนั่นเองนะครับนี่เราต้องเติมตลอดนะ ขวดหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองคันนี้เติมดีเซลได้เลยสบายๆนะครับโหประหยัดน้ำมันมากๆนะสำหรับคันนี้ดูเลยแผงข้างสวยกริบไม่มีริ้วรอยนะครับ ประตูเป็น soft close ทั้ง สี่ บานใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ นี่ แผงข้างสวยๆแบบนี้นะครับ สีเบาะเป็นสี cinnamon brown นั่นเองนะครับ เป็นเบาะหนัง Nappa นะครับสำหรับ Mercedes-Benz เนี่ยเขาเป็น Nappa อยู่แล้วป่ะเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝาโปรงของคันนี้กันสักหน่อยนะครับ ว่าจะขยับน็อตมาบ้างหรือเปล่าครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปรงของ GLS คันนี้ดีกว่านะครับ ว่าจะเคยเกิดอุบัติเหตุมาบ้างหรือเปล่าครับ ฝาโปรงตัวนี้นะครับเขาเป็นฝาโปรง power dome นะทุกคนทำให้รถเนี่ยมันมีมัดกล้ามดูบึกบึนขึ้นนะครับสำหรับ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบนี้ ฝาโปรงเป็น power dome อย่างเงี้ยโคตรเท่โคตรหล่อเลย แล้วตัวนี้นะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ แก้มข้างไม่มีขยับแม้แต่นิดเดียวคันนี้สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้การันตีแน่นอนนะครับ แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด วี หก ดีเซลนะ ตัวนี้ใหญ่ๆเลย สามพัน ซีซี นะครับ วี หก ดีเซล แล้วตัวห้องเครื่องนะครับเขาก็จะแห้งๆแบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้นะครับดูแลง่ายมากๆนะ ถ้าเราเข้าศูนย์ service ตลอดนะครับ ดูแลโคตรง่ายเลย แล้วตัวนี้นะครับเป็นรถที่ประกอบในไทยด้วยไม่ใช่ไม่ใช่รถ ซี บี ยู นะครับ ตัวนี้เป็นประกอบในไทยนะครับ เป็นรถของ Mercedes-Benz Thailand นั่นเองนะสำหรับคันนี้นะก็ถือว่าโครงสร้างสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันนะว่าจะเป็นยังไงครับ เอาละครับทุกคนครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ใน interior ของ GLS คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกได้เลยว่าความรู้สึกสัมผัสแรกที่เข้ามานั่งเนี่ยนะครับ GLS มันใหญ่มาก มันใหญ่แบบใหญ่เลย ถ้าเทียบเข้ากับ เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็คือ บี เอ็ม เอ็กซ์ เซเว่น นั่นเองนะครับ ตัวนี้ใหญ่จริง เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับ เบาะเป็น Memory Seat ให้ทั้งหมด สาม Memory ด้วยกัน แล้วตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Inspection หรือว่าตัว One Two Inspect นะครับ ก็การันตีคันนี้ ห้า ดาวเต็มๆนะ ใครที่อยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับ การ warranty นะครับ แล้วก็ใบ cer แบบนี้นะครับ ว่ารถตรวจสอบแล้วเป็นอย่างไรโครงสร้างเป็นยังไง ผมมีไฟล์ให้เลยนะ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ แล้วคันนี้นะ หลังคาเป็น panoramic roof แบบนี้นะครับ ใหญ่ๆ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยเป็นฟิล์ม แปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ฟิล์ม แปดสิบ นี่เย็นสบายๆ เป็นฟิล์มเซรามิกด้วย และตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนัง Nappa สี cinnamon brown สวยมากนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีการซ่อมนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมนี่ ด้วยปีกเบาะตึงเปลี้ยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากแน่นอนครับเพราะรถราคาแบบนี้ออกราคาป้ายแดงเนี่ยหกล้านกว่าบาทนะครับ เจ้าของเนี่ยดูแลถึงอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการ service นะครับด้านบนเนี่ยนะครับเป็น soft touch ทั้งหมดเย็บตะเข็บคู่นะอ่าเย็บตะเข็บคู่นะครับสีด้ายเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเหมือนตัวสีเบาะด้วยนะครับแล้วก็ตัว นี้นี่เป็นไงเป็นลายไม้นะครับเป็น gloss ด้วยนะสวยๆเงาๆแบบนี้นะครับนี่โอ้โหสวยมากคันนี้นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับนี่หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะทุกคนเราสามารถเลือกปรับได้นะครับนี่ดูหน้าจอ ที เอฟ ที ได้แบบนี้นะครับแล้วตัวโหมด Indi- อ่า Select นะครับ Dynamic Select เนี่ยนะครับเราสามารถปรับได้ นี่ แล้วคันนี้นะทุกคนนะครับก็มี Dynamic Select นะนี่ Dynamic Select นะครับก็ตัวนี้เป็นขึ้นเนินนะครับก็คือ Off Road นั่นเองนะตัวนี้เขาก็จะยกรถขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นลุยหิมะนะครับแล้วโหมดนี้ก็คือโหมด Comfort Sport และ Individual นั่นเองนะครับตัวนี้โอ้โหสวยกริบเลยดูดิ พวงมาลัยไม่มีริ้วรอยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนี่ มี Paddle Shift มาให้นะครับแล้วก็ไฟหน้าออโต้แบบนี้นี่แผงข้างสวยๆแบบนี้นะครับ กริปเนียนมากสวยจัด ต้องบอกเลยว่าสวยจัดนะครับนี่ เป็นไงแล้วตัวหน้าจอเนี่ยนะครับก็จะเป็น หน้าจอ center นะครับตัว command เนี่ยนะครับก็สามารถปรับได้จากตรงนี้ก็คือกดเปิดได้เลยแล้วก็ใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับตัวนี้นะสามารถใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับแล้วก็เรากดเลื่อนจาก touchpad ตรงนี้ได้นี่แบบนี้นะครับ นี่ขอดูกล้องถอยหน่อย กล้องถอยนะครับเป็นกล้องหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้านหลังนะครับแต่ว่ามีกล้อง Bird Eye View มาให้รอบคันนั่นเองนี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถ touch screen ได้นะครับ แล้วก็ดู Vehicle ตัวนี้สามารถปรับพวก Ambient Light นะครับ Dynamic Select นะครับตัวนี้มี Dynamic Select ก็ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อืมก็แบบนี้เลย นี่โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยเราดูเนี่ยกล้องคาเมล่าสามร้อยหกสิบองศานะครับเราก็สามารถเลือกปรับได้นะเอาที่เราชอบเลยนะครับว่าจะปรับแบบไหนนะครับอันนี้เป็น vehicle setting นะครับ vehicle setting เนี่ยก็จะมี ambient light cooler นะครับ ambient light cooler เนี่ยของ Mercedes-Benz เนี่ยเขาก็จะมีให้สามสีด้วยกันแต่สีที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นสีนี้นี่ผมชอบสีฟ้าๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ambient light ด้านในรถนะครับก็ห้าวินาทีนะเราสามารถปรับและตั้งเวลาได้จริงๆแล้วอื่นๆพวกนี้ detail ของเขาเยอะแยะไปหมดเลยนะนี่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีพวกปุ่ม shortcut นะครับสามารถดู navigation นะครับได้แล้วก็มี media นะครับแอร์ปรับเป็น auto แยกซ้ายขวาอย่างชัดเจนนะครับแล้วคันนี้มีกุญแจให้ครบสองดอกด้วยกันและตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทสำหรับตัวจอตัวนี้นั่นเองนะครับและตัวนี้มีเปิดมานะครับก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับที่วางแก้วน้ำเนี่ยเขาพิเศษมากๆเลยนะสำหรับ GLS คันนี้ใคร อยากจะใช้เครื่องดื่มเย็นๆนะเราสามารถกดแบบนี้เลยแล้วตรงนี้ด้านข้างตรงนี้เขาจะเป็นแบบไอเย็นออกมาให้นะครับแล้วถ้าใครอยากจะดื่มกาแฟร้อนๆนี่แล้วก็จะกดแบบนี้เขาจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะว่าเครื่องดื่มเนี่ยจะเสียรสชาตินะครับเพราะเราสามารถปรับร้อนปรับเย็นได้สบายๆตัวนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะทุกคนแล้วก็ช่อง power outlet หนึ่งจุดนะครับตรงนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Dynamic Select ต่างๆที่ผมบอกไปนะครับยกรถขึ้นหรือว่า ดี เอส อาร์ นะครับลงเนินในทางลาดชันนะครับหรือว่าปุ่ม manual นะตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็นเป็นนวลได้นะครับ ที่พักแขนนะครับเป็น soft touch นะดูดิเปิดมาปุ๊บนี่เป็น soft close ด้วยนะแล้วก็มี port ยู เอส บี ให้นะครับสองจุดด้านในนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระก็มีให้เล็กน้อยนะ สำหรับใครที่วางของวางพวกสายชาร์จ gadget อะไรต่างๆนะครับก็หลังคาเป็นหลังคาดำนะครับดูแลค่อนข้างง่ายนะตัวนี้สวยเลยหูแต่มันมันใหญ่ใหญ่มากกว้างมากนะครับนั่งโคตรสบายเลยเนี่ยดู position ในการนั่งของผมเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าถ้าผมขับไปเชียงใหม่ภูเก็ต ผมไม่เหนื่อยแน่นอนสำหรับ GLS คันนี้นะครับขับ GLS ไม่เหนื่อยคือขับ S-Class เนี่ยว่าสบายแล้วนะเจอ GLS ก็ไหวนั่งสบายกว่า S-Class อีกนะเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะเป็นยังไงครับเอาละครับทุกคนครับและตอนนี้ผมก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ GLS คันนี้แล้วนะครับทุกคนโอ้โถงกว้างมากๆเลยนะ legroom เนี่ยนะครับเหลือสบายๆนะครับ headroom เนี่ยไม่ต้องพูดถึงมันโอมากนะครับแล้วก็มี panoramic เนี่ยนะครับทำให้เวลาเราออกไปไหนมาไหนไกลๆนะครับหรือว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยเราสามารถเปิด panoramic ปุ๊บแล้วดูภายนอกได้เลยนะสบายๆนะครับกระจกบานใหญ่มากนะครับมีเสาแอร์ มีเสา B-pillar เนี่ยนะครับมีแอร์มาให้นะครับด้านข้างแล้วก็มีแอร์มาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้แอร์นะครับเราสามารถปรับเป็นอุณหภูมิได้นะครับแล้วก็ปรับเป็น auto ได้นั่นเองและตรงนี้นะครับก็เปิดมาปุ๊บมีที่วางของมาให้เล็กน้อยนะครับด้านล่างมีช่อง power outlet หนึ่งจุดนะสำหรับตัวเบาะคันนี้นะครับเนียบสวยนะเราสามารถเปิดได้แบบนี้เลย ปึ้งนี่อ่าเปิดได้พับได้นะครับทุกคนก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้งานแบบไหนอะไรยังไงนะครับถ้าเกิดอยากจะวางของใช่ไหมเราก็พับได้เลย แบบนี้ ฟึบมันก็จะเรียบเป็นแฟลตแบบนี้นะครับทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยเยอะมากๆนะโหเป็นพันๆลิตรนะครับบอกได้เลยเพราะว่ามันเรียบเป็นแฟลตแบบนี้เราวางของได้ง่ายนะครับก็จริงๆก็วางแบบปูพวกเอ่อผ้าใบอะไรเงี้ยวางของวางอะไรได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ย อเนกประสงค์มากๆนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ขึ้นพับเก็บแบบนี้แล้วเวลาผมจะเข้าไปผู้โดยสารตอนที่สามนะทุกคน เราแค่กดครั้งเดียวก็คือแบบนี้ นี่ปุ๊บแล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เองนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยแล้วก็ นี่ผู้โดยสาร ตอนที่สามนะครับก็ปรับเป็นไฟฟ้าด้วยนี่แบบนี้กดทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถอเมริกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก Ford Everest นะ Ford Everest เนี่ยเขาจะปรับเป็นไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็เปิดมาปึ้ง โอ้โหนั่งสบายแล้วนั่งได้จริงอันนี้บอกเลยว่านั่งได้จริงนะครับอันนี้ผมเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เด็กนั่งนะผู้ใหญ่นั่งได้แล้วนั่งสบายด้วยนะครับมีแอร์มาให้เรียบร้อยมีไฟมาให้นะครับแล้วก็กระจกบานใหญ่มากๆมีที่วางแก้วน้ำมาให้สองจุดแยกซ้ายขวาช่อง power outlet ด้านหลังสามารถเสียบ gadget ได้สบายๆนะ โอ้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้นะครับอีกทีว่าจะขายเท่าไหร่ครับเอาละครับทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Mercedes-Benz GLS สามห้าศูนย์ Diesel AMG โฟร์ แมติก ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับทุกคนต้องบอกได้เลยว่ามันใหญ่มันมันใหม่มากนะครับแล้วก็มันใหญ่จริงๆแล้วในราคาป้ายแดงนะครับคันนี้สูงถึง หกล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วตัวนี้เป็นรถประกอบไทยไม่ใช่รถ ซี บี ยู นั่นเองนะครับแล้วตัวนี้เหลือแค่ สองล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วคันนี้นะครับผมยังรับประกันหลังการขายสามปี สามหมื่น กิโลเมตรเหมือนเดิมนะใครที่สนใจนะครับซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วใครไม่สะดวกลงมาเซ็นไฟแนนซ์ที่กรุงเทพนะครับอยากจัดไฟแนนซ์ผมมีเจ้าที่วิ่งเซ็นให้ที่บ้านทั่วทุกจังหวัดเลยเพียงแค่คุณโอนมัดจำมาในเลขบัญชีนี้นะครับเข้าบัญชีบริษัท วัน ทู Auto เท่านั้นนะครับเป็นบัญชีบริษัทไม่ใช่บัญชีบุคคลนั่นเองนะครับแล้วใครที่สนใจคันนี้นะครับอย่าลืมนะเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ คิว อาร์ Code ไลน์ก็ตรงนี้นะครับสะดวกแบบไหน add มาแบบนั้นได้เลยนะแล้วคันนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามีคันเดียวแล้วลดราคาถึง หนึ่งแสน บาทนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ